ผมจะมา ASMR นี่นะครับ นี่หมูกระทะ ทำเองที่บ้านฮะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ASMR นี่นะครับ นี่หมูกระทะ ทำเองที่บ้านฮะ แม่ผมปิ้งอยู่ข้างหลังครับหืมจะบอกว่ากลิ่นตรงนี้นะฮะ หอมถ่านหอมหมูมากเลยครับ นี่มีเห็ดด้วย ว้าว จุซี่จุซี่ครับ มันหมูเยิ้มๆ นี่คอลลาเจนฮะ นี่ แล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอ้ย ไม่ใช่ น้ำจิ้มซุกี้นะครับ นี่ หืม เห็ดเด้งเด้งหนึ่งดึงนะฮะ เห็ดย่างครับ กับหมู เข้ากันเข้ากันฮะ น้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆ ใส่มะนาวเพิ่มนะฮะ อืมไส้กรอกครับ อืม หอม หอมมาก หืม ร้อนนะฮะ เพิ่งขึ้นจากกระทะนะครับ ต่อไปเห็ดล้วนๆฮะ เห็ดย่าง เห็ดย่าง จุ่มน้ำจิ้ม อืม แซ่บมากเลยครับ ทำเองที่บ้านก็อร่อยได้ครับ หมูครับหมู เห็ดครับ เห็ด อืม กินครับ กินครับ หืม หยดนะฮะ นี่ อันนี้เป็นหมูสามชั้นหมักน้ำมันงาครับ เค็มๆ หอมๆ นุ่มๆ หมู หมูนุ่มๆ กรึบๆ ย่างกำลังดีฮะ นี่ ไส้กรอกยักษ์ หืม ตอนนี้ผมก็หน้าแดงแล้วนะฮะ เพราะว่าร้อนนะครับ อืม หมูสามชั้นยั่วๆครับผม หิวไหมครับ อย่าดูตอนกลางคืนนะฮะ ก็ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย อืม อร่อยมากครับ